การระบาดของโควิด สิบเก้า ทุเลาลงกระทรวงคมนาคมไต้หวันวางแผนอนุญาตให้ผู้โดยสารของการรถไฟไต้หวันหรือ ที อาร์ เอ และรถไฟความเร็วสูงหรือ ที เอช เอส อาร์ ทานอาหารบนรถได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปและจะเปิดขายตั๋วยืนกับตั๋วไม่ระบุที่นั่งตั้งแต่ช่วงวันหยุดยาวเทศกาลไหว้บ้าจ่างอย่างไรก็ดีนายเฉินสือจงผู้อำนวยการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคคัดค้านการเปิดขายตั๋วยืน
返乡的人非常多，造成非常困扰。那我们建议最多也只是做一个有限度的开开放就好。
ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคเผยว่าจะผ่อนปรนให้ชาวต่างชาติจากประเทศที่ความเสี่ยงในการระบาดต่ำเดินทางมาติดต่อธุรกิจในไต้หวันโดยจะลดการกักตัวเหลือ ห้าถึงสิบ วันจาก สิบสี่ วันจากนั้นต้องตรวจคัดกรองโดยต้องจ่ายเองหากผลตรวจเป็นลบจะอนุญาตให้ออกนอกที่พักได้
七天之内，哈，它的一个确诊病例数的比比例，好，那大致上是跟我们差不多的，哈，或者比我们稍高一些的，我们就认为它风险是相对的低。
โดยขณะนี้ได้วางแผนอนุญาตเฉพาะประเทศที่มีความเสี่ยงในการระบาดต่ำอาทินิวซีแลนด์ เวียดนาม ออสเตรเลีย แต่ยังต้องหารือกันในรายละเอียดก่อน
To Taiwan, I want to say congratulations to President Tsai on her inauguration. The democratic process in Taiwan has matured into a model for the world.
รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแสดงความยินดีกับประธานาธิบดีไช่อิงเหวินที่สาบานตนเข้ารับตำแหน่ง วันเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐประกาศขายระเบิดตอร์ปิโด เอ็ม เค สี่สิบแปด ให้ไต้หวันจำนวน สิบแปด ลูก ระเบิดตอร์ปิโดรุ่น เอ็ม เค สี่สิบแปด และ เอ ที สามารถใช้โจมตีเรือรบของจีนและเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ในระดับความลึก แปดร้อย เมตร มีประสิทธิภาพในการยับยั้งการรุกรานของกองทัพจีน นักวิชาการวิเคราะห์ว่าการที่สหรัฐขายระเบิดตอร์ปิโดให้ไต้หวันในครั้งนี้แสดงเห็นถึงการสนับสนุนโครงการสร้างเรือดำน้ำด้วยตนเองและเป็นการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับเรือดำน้ำของไต้หวันอีกด้วย นอกจากนี้การประชุมกองทัพบกภาคพื้นอินโดแปซิฟิกผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่สหรัฐเป็นเจ้าภาพไต้หวันได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งแรกที่ธงชาติไต้หวันถูกนำมาวางเรียงรวมกับธงชาติของ ยี่สิบหก ประเทศที่เข้าร่วมการประชุมดังกล่าว สองศูนย์สองศูนย์ ศูนย์ห้าสองศูนย์ หรือวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ เสียงภาษาจีนกลางไปพ้องเสียงกับคำว่ารักคุณรักคุณฉันรักคุณ ในวันนี้มีสถิติพบว่าคนไต้หวันไปจดทะเบียนสมรสกันมากถึง หกพันเจ็ด คู่
今天也很开心，就是八德户政事务所送我们这个金铲子，因为我们其实之后也就是也有备孕，想要做人工试孕，这样也是希望有我们的下一代。
สำนักงานเขตท้องที่ต่างๆตกแต่งสถานที่เตรียมต้อนรับคู่บ่าวสาว อาทิสำนักงานเขตปาเต๋อใช้ลูกโป่งทำเป็นซุ้มประตูวิวาห์ บางแห่งให้เล่นเกมวาดหน้ากากอนามัย
其实，在防疫期间，他也是很辛苦，然后也是在第一线。
หนุ่มฝรั่งเศสผู้นี้เล่าว่าครอบครัวของเขาที่ฝรั่งเศสกังวลสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ไต้หวันป้องกันโรคระบาดได้ผลดีเยี่ยม จึงวางใจและอวยพรให้มาจดทะเบียนสมรสกับแฟนสาวในไต้หวัน
In the news in France, uh, a lot of media talk about Taiwan, and so they started to, to notice and they learn about Taiwan. And a lot of my friends now, they told me that after the disease, they would like to come to Taiwan to visit me.
ทุกปีมีหนุ่มสาวไต้หวันจำนวนมากเลือกแต่งงานในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม เพราะถือเป็นวันที่มีฤกษ์ดี ในปีนี้นับว่ามากที่สุดในรอบ ห้า ปี โดยหวังว่าจะครองคู่กันอย่างหวานชื่นตลอดไป การระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อธุรกิจการบินของทุกประเทศ รวมถึงสายการบินไทย แม้ไม่ถึงขั้นล่มละลาย แต่ถูกรัฐบาลสั่งให้เสนอแผนฟื้นฟู ในความเป็นจริงแล้วก่อนเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า การบินไทยประสบกับปัญหาการดำเนินกิจการ เนื่องจากสายการบินต้นทุนต่ำเป็นที่นิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การบินไทยขาดทุนถึง หนึ่งหมื่นสองพันสิบเจ็ด ล้านบาท และดิ้นรนแก้ปัญหาด้วยการขอเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลแต่ถูกปฏิเสธ ขณะที่สายการบิน EasyJet ของอังกฤษถูกแฮ็กข้อมูลลูกค้ากว่า เก้า ล้านราย มีข้อมูลลูกค้ากว่า สองพันสองร้อยแปด ราย ที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับบัตรเครดิตรั่วไหล นอกจากนี้ยังมีข้อมูลอีเมลและโปรแกรมการเดินทางท่องเที่ยว หลังเกิดเหตุ นอกจากทางการอังกฤษเข้าไปตรวจสอบแล้ว EasyJet ได้แจ้งเตือนลูกค้าที่ได้รับผลกระทบให้ระมัดระวังอาจมีการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต โดยอ้างชื่อของ EasyJet